สวัสดีครับ ท่านที่เฮามาติดตามเบิ่งช่อง Ta-Ueng ภูไทเนาะ เอามื้อนี้ผมมีแผงเสาอากาศทีวีดิจิตอลนะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ทางนั้นทางนี้ก็เพื่อเป็นทางเลือกของพี่น้องนะครับ ที่สิซื้อเสาอากาศทีวีดิจิตอลนำมาใช้กับทีวีดิจิตอลหรือว่าสมาร์ททีวีที่บ้านของท่านนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือยี่ห้อนี้แหละครับ ABL ครับ ABL นี่บรรจุมาในกล่องน้อยๆ แนวนี้แหละครับ ความยาวความกว้างของกล่องก็ประมาณจัก 2 นิ้วกว่าๆ นี่แหละเนาะ 2 ถึง 3 นิ้ว กล่องความยาวก็ประมาณคืบหนึ่ง <laughs> เสาประเภทแบบนี้นี่รับความถี่อยู่ที่ 470 ไปถึง 860 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความยาวของสายอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ อ่ะ มาเบิ่งมันเป็นอะไรบัดนี้ มีผะเหลือเนี่ยที่เขาเฮอมาในกล่องนี้นะครับ ไขเอามามันก็จะได้ชุดนี้นะครับ ชุดสาย แล้วก็ชุดเบ้า มองสำหรับดูดสัญญาณนะครับ รวมสัญญาณทีวีดิจิตอลมาแบบนี้นะครับ ก็มีหัวยางซุบมาแนวนี้นะครับ ความยาวของสายนี้ก็ 5 เมตรนะครับ สายอากาศสายนำสัญญาณ แถมมากับหัว F Type นะครับ F Type มาเรียบร้อยนะครับ ติดหัว F Type มาให้เรียบร้อยครับ หัวสำหรับหมุนเป็นหัวแจ็ค F Type นะครับ มากับที่อยู่ในซองกระดาษเนาะ ที่ออกมาจากกล่องก็คือมีนี้แหละครับ มีสองอัน มาจากกล่องพลาสติก บรรจุกล่องพลาสติกมาก็มีข้อต่อนะครับ ข้อต่อแจ็คนะครับ ทางนี้ก็สิมีหูน้อยๆ นะครับ มีหูน้อยๆ นะครับ อยู่ตรงกลางเนาะ เราก็สามารถต่อด้วยการหมุนเท่านี้ครับ หมุนเท่าเลยครับ หมุนเอาหัว F Type นี่ครับ ได้มาแล้ว หมุนหัว F Type อ้าว ได้การกับแบบนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวปลายดำๆเนี่ย เราก็มาต่อเฮานี้ครับนี่ ครับ ดึงเอาเลยครับแดงๆนี่ ที่แรกผมเห็นผมก็สงสัย <laughs> ปรากฏว่าดึงออกแล้ว แม่นหัวยางมันซื่อๆกับซุบไว้ นะครับ นี่ครับเป็นแค่ปอกยาง นะครับ แล้วก็ หมุนตัวนี้เข้าไปเลยครับนี่มันจะมีเกลียวตัวแม่ อันนี้ก็มีเกลียวตัวผู้เนาะ หมุนติดเอาหาเดียวเลยครับ อันนี้สำหรับหัว รับความถี่สัญญาณของเขาครับมันไปอันนี้ครับ ความยาวประมาณสัก 5-6 นิ้วนี่มั้งเนาะ แค่นี้ครับ แค่นี้แหละ อุปกรณ์ ครับนี่เอาต่อเฮาหลังทีวีเฮาครับ เอาไปต่อเฮาหลังทีวีเฮา ตัวนี้ก็ดึงออกนอกบ้านจักหน่อยก็ดีครับ สำหรับ บ้านหรือว่า บ้านเพอหรือว่าชุมชนเรือที่อยู่ห่าง เครือข่ายของทีวีดิจิตอลนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 30-40 กิโลลงมาน่าละรับได้นะครับน่าละรับสัญญาณได้ สำหรับบ้านผมในห่างจากเครือข่ายของทีวีดิจิตอลอยู่ประมาณ 15 กิโลเมตรครับ นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบเพื่อพี่น้องเบิ่งเนาะ ครับอันนี้คือหัวแจ็คที่ผมต่อเข้าหลังทีวีแล้วเนาะ อันนี้สายนำสัญญาณเนาะ ที่ยาว 5 เมตรที่ผมต่อ เสือหลังทีวีแล้ว แล้วผมก็เอามาค้างไว้ประตู <laughs> ครับค้างไว้ประตูบ้านมองนี้เนาะครับนี่ คือ ยังหามองว่าง มีทันใดว่าจะเอาไปไว้ห้อยไว้มองเลอนะครับ อันนี้ในเฮือนเนาะในห้องบ้านมีแม่นเนาะเฮือน เอาไว้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หลังจากที่ต่อแล้วนะครับ คือ ผมได้จูนไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ผมได้ต่อเฮาแล้วก็เอาจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้เอามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับตอนนี้ผมจะเปิดทีวีเนาะ
ที่เจ้าจะได้รับด้วย
นี่ครับ อันนี้เป็นช่อง 36 ครับ
อีกอย่างหนึ่งเป็นอสูร
ช่อง PPTV ช่อง7สี
พวกเพื่อนๆเรียกผมว่าหงอนไก่
ครับอมรินทร์ ช่อง 3 ไทยรัฐ
กระหน่ำ summer sale ต้อง
วันพลัสซูเปอร์โก
ครับก็เป็นช่องทีวีที่ดิจิตอลที่สามารถรับเบิ่งได้แหละครับ ช่องอื่นๆที่ นอกเหนือจากเลยช่อง 36 ไปแล้วก็เบิ่งไม่ได้ละครับ เพราะว่าช่องบนนั้นก็เป็นช่องแบบ
จัดโปรโมชั่นเลยแบบซื้อหนึ่งแถม
โฆษณาสินค้าหลายกว่าเนาะ
ไประวังด้วยไป
ครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับสายรับสัญญาณหรือว่าเสาสายอากาศรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็ราคาถูกครับพี่น้องครับ นำมาใช้แล้วก็เบิ่งแล้วก็ รู้สึกว่ามีผิดหวังครับราคาก็ถูกอีหลีครับขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและที่เข้ามาเบิ่งสวัสดีครับ